สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RPG Studio ที่ผมจะมา เล่นเกม For Honor ให้ดู
A year since Apollyon came.
กันหรือ For Honor ให้ดูกันนะครับ โอเค เปิดมา ก็หิมะตกเลย
Our people starved.
คนตายกันเพียบ อืม ช่วงนี้ ก็
And the worst of us fell on each other, like beasts.
เคสมั่ง ไม่เคสมั่ง อย่าบอกนะว่าอืม จุดเด่นของ For Honor นะ
Growing fat on their own people's misery.
ฆ่า รันฆ่ารันฟันแทง เหมือนสมบัติเมื่อกี้เหมือนสนสมบัติใน
Ragnar was one of those.
เกมอะไรนะ Sea of Thieves ไม่ใช่แบบวะ ไอเกมโจรสลัดอะ
Let's feast!
โจรสลัด ไอเกม ไอเกมโจรสลัดอะใช่ไหม Sea of Thieves น่าจะใช่ เหมือนเปรียบเลยเมื่อกี้ไอกล่อง ไอกล่องกระดูกอะ
And so,
นี่สีนักรบ
I came down from the mountains.
โอเค มองมอง
I joined the Warborn. And then we did something about it.
อันนี้จะเป็นตัวเราใช่ไหมอ๋อไม่น่าจะใช่ละ ไม่น่าใช่ตัวเราละ อืม เอาหัว เอาหัวขว้างเปิดเลย โอเครู้สึกว่าจะได้เล่นกันละ มา
We had come to do something about our people's vermin problem.
มา ตัวใหม่สุดละ ฟัน ฟันโอ้ยใจเย็นพี่พี่พี่อืม โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย ทีมเราก็มาเรื่อยๆว่ะ โอ้ยเรามีผู้เล่นด้วยว่ะ แต่ก็น่าจะเป็นบอทละมั้ง หรือว่าผู้เล่นจริงๆ ผู้เล่นออนไลน์ ก็จะพันละไมเล็กหน่อยจะมีเสียงกูกักกูกัก ไม้ลูกกระจอก อุ้ยอย่าอย่าอย่าอืมฟันหนึ่งดอก ฟัน ฟัน รัวเหลือเกิน ไม่ไหวเลย อืม
Let's burn that gate down!
ฟัน โอ้ย ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ ไม้ลูกกระจอก งัด ฟัน อืม ยิงหลบ ยิงหลบ อืม โอ้โห ครั้งเดียวหัว ครั้งเดียวรู้เรื่องอะอย่างแรงเลยบอกต่อ ไม่เดี๋ยวยุงตบแม่ง นี่มียุง โอ้ย ฟันไม้ ฟันไม้
Burn that gate down!
เบิร์ดแอนเกเจ้า เอ้า
The Vikings were long thought to be just a legend,
กดโอ กดโอ ไม่อยากไปช่วย อยากไปช่วยจัง
a story we told ourselves,
โอเค ไปตรงไหน ตรงนั้นใช่ไหม
an ancient threat that once ruled the North.
อ่าหยุด โอ้
Then,
มาจากไหนวะมึงเมื่อกี้ไม่เห็น เลยฟัน
centuries ago, they returned from across the sea.
งะ โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนตีกูไอ้สัตว์ มึงให้มึงทีมเดียวกูปะเนี่ย
Warborn!
ชิ้นนี้กบฏดีกว่าชิ้นนี้ขบฏ
Gate. Let's burn it!
เห็นคนเขาเรียก คนชอบพูดกบฏนะ แต่ความจริงมันเรียกว่าขบฏใช่ไหม ความจริงมันเรียกว่าขบฏ ผมเห็นในเรื่องเรื่องแจ็คสเปโร่เขาพูดกัน ขบฏกัปตัน ไม่ไม่เห็นมีใครพูดเรื่อง ไม่เห็นมีใครพูดว่ากบฏเลย อุ้ยชิ้นนี้โหดชิ้นนี้โหด ดูดูมันดูมัน โอ้ยทำไมบล็อกไม่ได้วะ บล็อก ฟัน ฟัน โอ้โหชิ้นนี้บล็อกเก่งเหลือเกิน โอ้ยพี่พี่พี่ใจเย็น ฟัน โอ้โห อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ โอ้ยเฮียนี่ตีถี่อย่างวะ ชน ชนไม่ได้ด้วย อืมโอ้โห
Make them pay!
ไม่ไหวกับมึงแล้วนะไอ้ดอกทอง อืม ตีไวได้เปรียบละ จำไว้ไอ้หนู ไอ้หนูบ้านเด็ก เรียน
Do not stand in our way!
อะไรอ่ะ มี skill เอ๊ะมี skill กดสอง อ๋อ รู้ละ วิธีเดียว เผาแม่งเลย ใช่ไหม ใช่ด้วย ใช่ด้วยพี่น้อง โอเค <laughs> เปิดตัวอะไรเนี่ย อ๋อกด E กด E กด E ปุ้งเฉาะ เปิดมา
Uh,
อะไรเนี่ยมันสำปะหลัง
the food!
อาหาร
Told you.
เต็ม
Come!
เข้าไป
It's what we came for.
มีอาหารพอสำหรับทุก คน
Let's find the rest for our people.
มีอาหารพอสำหรับทุกคน
They had stolen their own people's food.
โอเค ไปต่อ ไปต่อไม่รอนะ
We were there to take it back.
ปีนขึ้น ปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ทำไงอะ หรือว่า เขาจะทำกันอย่างนี้วะ หรือว่าเขาจะทำกันอย่างนี้ ปุ้ง ชาวพนักกิจเลย น่าจะใช่ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันอยู่สูงขนาดนั้นนะ ก็ต้องชาวพนักกิจมัน อืม ฟันเพื่อน
Surrender or die!
ฟันเพื่อน
Join the Warborn!
Joy in the world
No need to die!
ต้องใช้คุ้ม สอง หนึ่งอันต่อ
Different raider
สองในจุด
might have been merciful.
โอเค ได้อยู่ Joy cool in the world it low is a โอ้ยเยอะคือ โอ้ เพื่อนไม่เคยดูอยู่ได้เวน อืม ฝัน ว่ะ ชาวพนักกิจแม่งเลยเวน เก่งกันนักใช่ไหม ไม่ช่วยกู ชาวพนักกิจเพื่อนตัวเองไปด้วย <laughs> ยืนเลย ยืนมองเลย โอเค ไปได้แล้วมั้ง เฮ้ย ใครวะนะ จะเอาใช่ปะ โอเค มา ไปไก่ ไก่บ้านเด็กเรียน อือโอ้ย ชน จับหัว สับ โอ้ยบล็อก
Protect this!
โอ้ย ธนูไม่ก็อันนั้น เดี๋ยว กูเป็นไรวะเนี่ย ทำไมสีแดง
You don't have to die!
ๆโอ้ย ยุงยุง
Surrender!
อืม ฟันเพื่อนด้วยมั้ง แล้วก็ไม่ออกมาเลยนะ อยากอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะอยู่ไป ให้อยู่เลยครับ ตายถ้ามึงไม่ต้องมา โอเค
This is ours now!
ถ้าเป็นเป้านิ่งก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับ ทุกคน โอเค มาเปิดกล่องต่อ จะได้อะไร ขอเป็นของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง อ้าว เป็นมันสำปะหลังเหมือน เดิม
Guard this!
เหมือนมาแย่งชิงอาหารกันมากกว่า มันยึดอาณาเขตอีกนะ กดโอ กดโอ อ้าว ไม่กดไม่ได้วะ ช่างแม่งแล้วกัน ช่างแม่งกันละกัน ฟัน ฟันโอ้โหเหวี่ยงแบบ อันนี้แค่ลูกกระจอกนะเหวี่ยงแบบเหมือนแบบ ฆ่าพวกแม่ทัพอะ แม่ทัพขนมหวานอะเรื่องวันพีซ อืมโอเคนี่กระบอกเก่งเหลือเกินมามาอืม โอเค ไอ้ที่ขาวๆอย่างนี้ต้องชาวพนักกิจมัน ไม่ต้องออกมาโอ้โหโอ้ยโดนตัวเองโคตรแรงบอกเลย อะไรของมึงเนี่ยไหวไหมเนี่ยน้อง อ๋ออะไรของมึงอะไรมึงอะไรมึง อืมงัด ฟันเพื่อนตัวเองด้วยทำไมหรอ อืมอืมฟัน โอ้อย่างโหดเลยเพื่อนกูโหดกว่ากูเยอะเลย โอเค ชาวภารกิจ ฟันงัดขึ้นงัด โอ้โหจับยกเลยบอกเลยว่าโหดสัตว์รัสเซีย โอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเจอบอส ต้องเผานี่กัน ใช่ไหมทำไมมันดูแรงๆโหด เฮ้ย ไอ้เชี่ยโอ้โหดูมันดูมันดูมันใครจะสู้กับมันนะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนแม่งก็ฟันกูเฉยเลยกูงง โอ้โหดูมันเอาเชี่ยโดนตัวเองโอ้ตาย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  อุ้ยฮิวมาทันโชคดีโชคดี ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูกดไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ผมกดไปข้างหน้าทำไมมันปาใส่ตัวเองอะ อืมฆ่ามันก่อนเลยเริ่มแรก งงว่ะอิสงงว่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฮิวไปนะครับ อ้าวเฮียนี่ก็ ยิงเพลินเลยนะมึง เผา คือบอกเลยระเบิดแรงมากปาโดนตัวเองเฉย อิสงงเลยอิสงง ให้เพื่อนรับมือไปก่อนแล้วกัน เอาเอาเอาเดี๋ยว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 กดผิดโอ้โหกดผิดไอเวนเอ้ยมือมันลั่น อ่ามือลั่นไอเวน ตายเพราะตัวเอง ฉลาดจริงๆเลย <coughs> ฉลาดจริงๆเลยตายเพราะตัวเองเนี่ย โอเคมาใหม่กันละกัน ทันนี้จะทำที่ดีแล้วกัน ระเบิดมันน่าจะล็อกได้นะแบบ ปลา แบบ มันคือยังไงอะ ล็อกเขตมันอะ อืม รีบๆเผารีบไปจัดการนั่นใหม่ รีบไป มาสองอันเลยโอ้ยอย่าไปเสือกได้มึงอะ อืมฝังงัดขึ้น เก่งนักนะมึงอะ ดูที่จะสู้ไฟไหวไหม อะไรอะไรอะไรอย่าเอออย่าเอออย่าเออขอร้องขอร้อง งัดขึ้นเฉาะกระบาล ก็ต้องมีท่าเท่ๆสักหน่อย โอเคไปเปิดอาหารต่อ อืมฟัน งัดขึ้น ฟู ส
Ragnar has brought us bounty!
มันฝรั่งเอง คือไอ้พวกนี้มันเป็นพวกอันนั้นเหรอวะ เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ไม่กิน เนื้อสัตว์อะ ไอ้พวกที่ไม่กินเนื้อสัตว์เขาเรียกว่าอะไร เออลืมไปละไม่เคยรู้เลยหรอก โอ้ย
Burn everything that burns.
แจ๊ะ ตีเพื่อนตีเพื่อนโอ้มีเยอะอย่างนี้น่าจะปาระเบิดน่าจะแจ๋วเลยนะ แต่ ไม่ไม่ใช้กันเดี๋ยวมันจะโกงเกิน โอเควิ่งไปจุดนั้น เก็บระเบิดละกัน วิ่ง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  โอ้โอ้เยอะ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 อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องเดินมา ปุ้งบอกไม่ต้องเดินมา เอาไอ้เหี้ยรู้ว่ายืนบักไอ้เวน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา เดี๋ยวเอาระเบิดไปหา เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ใช้ระเบิดเดี๋ยวมันจะโกงเกินแต่ใช้ไปละไม่เป็นไรละมั้ง โอ้ยเชี่ยนี่เจอเชี่ยนี่อีกแล้วรำคาญจริงๆเอ้าไปไหนวะน่ะ เออดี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 เดี๋ยวเราชาวภารกิจเพื่อนเราไปด้วยเลย ชาวภารกิจเพื่อนตัวเองไปด้วย เพื่อนเราจะตายเพื่อนเราจะตายหนีเลย
Join us!
ตายไหมตายไหมโอเค ตาย
Protect this!
โอเคเดี๋ยวไปเปิดฟูสกับฟูสแพนด้า งัดขึ้น
The food is life for our people!
The Food อาหาร
God!
อาหารของพวกเรา มีพอสำหรับทุกคน วิ่ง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  ถ้ามีพวกบ้านถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยต้อง ชาวภารกิจไปให้หมดเลย
Bring Ragnar to us!
โอ้มีระเบิดไฟอย่างงี้ทั้งทุกด่านไม่โคตรโกงอะ แต่มันจะโกงกว่านี้ถ้าเกิดล็อกได้โดยแบบไม่ปาโดนตัวตัวเองอะ แบบ
I had come for more than food.
แบบปาได้แบบเหมือนแบบ
I had come for Ragnar.
แบบ ล็อกเป้าอะแบบพิซซ่าล็อกเป้าอย่างเงี้ย นี่คืออะไรอะปาเลย ปาก่อนละกัน ปุ้ง อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่น่าออกจากคาซีน อืมอืม อืมเฮ้ยเคาะประตูบ้านกูวะ
Who's
โดนเลย โดนไปเลย
What's going on out there?
มี มีปัญหาอะไรกับบ้านฉันวะ กำลังกินเลี้ยงกันอยู่ดีๆ
You
มึง
face me!
มึงอะไรวะฆ่า อะไรมึง
Ha! Come on in then!
เข้ามาข้างใน พวกมึงทุกตัวเข้ามาข้างใน
This was what I had come for.
เอาเหี้ย มาถึงก็ได้เปิดเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมาถึงได้สู้เลยงง อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอ้ยมาโดนผลักกลับว่ะโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เกินไป คนไทยวะเนี่ย รู้สึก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 ว่าจะไม่ใช่คนไทย โอ้ โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยพ่อมึง เดี๋ยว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 ขอพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆเดี๋ยวไหมมันแคบอะมันสู้ยากอะมันต้องปาระเบิดแล้วระเบิดมันสเกลอย่างกว้างบอกเลย อืม อะไรมึงล่ะ เฮ้ย
You're filth!
อะไรอะไรอะไรวะนะท่าอะไรของมันอู้เดี๋ยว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 พี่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  พี่ดูเรื่องผมด้วย ทำอะไรเกรงใจเลือดคุณเนี่ยโอ้โห เช่นที่คนตีนขอไม่ขอไม่ ขอไม่เลยขอไม่ขอไม่ตายตายนึง จะตายครั้งเดียวตายครั้งเดียว เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นวิธีการชนะมาละ
Was what I had come for.
นี่ วิธีการชนะมึง นี่วิธีการชนะมึง เว้ยเอาไอ้เหี้ยโดนแค่ขนาดโดนสะเก็ดอะไรอย่างไร นี่กูรู้วิธีการชนะมึงไล่ไกล <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นวิธีการชนะละ แต่ใช้ไม่ทัน อืม อุ้ยขนาดโดนสะเก็ดอย่างแรงบอกต่อ ต้องรีบใช้ต้องรีบใช้แม่งใช้แม่งก็ cooldown ยาวเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยอะไรของมึงอะ
You
โอ้ยโดนอย่างแรงบอกต่อ อืมฝัน ฝัน ฝันโอ้ยเหี้ยบล็อกเก่งเหลือเกิน จะต้องตีอย่างนี้เป็นสิบสิบครั้งเพื่อรอ cooldown heal มา อันหลบแป๊บ
You're weak!
เดี๋ยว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  เอาเหี้ยโดนตัวเองเฉยเฮ้ยไม่โดนแม่งผลักออกเฮ้ยแม่งผลักผมออก ไอ้เหี้ยดีชิบหายหรือแม่งผลักผมออกอ่าขัดจากซีน อ้าวเหี้ยลูกตุ๊ดนี่ว่า ไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้ก็ผลักใส่หนีไปเลย เดี๋ยวแค่ฉากขี่ม้าว่ะ บอกนะว่าจะได้ขี่ม้าจริงๆอ่ะ
I wasn't going to let Ragnar get away.
โอเคครับตอนนี้เขาอยู่ในเกม Red Dead Redemption สองนะไอ้เหี้ยขี่ม้ากูเรียกว่า Red Dead อะไรวะเนี่ยหลบ <coughs> ไอเวนขี่ม้านึกว่า Red Dead โอ้ยเอาเอาเอา ฉาบ คนเดียวตายอุ้ยชน โอ้โหแล้วมันมาขับม้าอย่างยากบอกเลยม้าไปอย่างช้าบังคับอย่างยาก เลี้ยวซ้ายขวาอย่างยากอะ จะเอาอะไรวะเนี่ยอันนั้นเออเออ สับอืมชนไปเนี่ยมึง โอ้ดูดูดู โอ้ยยังไม่ก็ขยันมาเหลือเกินมึงไปเกณฑ์คนจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย อืม ฝับฝับไม่โดนไม่โดนโอ้ยเชี่ยแม่งปาไฟโอ้ยเชี่ยแม่งปาไฟไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Why won't you die?
ไอเวนแค่หลบมาคนนี้แม่งก็หลบสิ่งกีดขวางคนนี้ก็ยากอยู่แล้วแม่งยังปาฟงปาไฟอีก มันจะโกงไปไหนวะถ้าปาขวานมึงดิขวานสับหัวแม่งเลย ถ้าเกิดปาขวานพลาดแล้วจะทำไงสู้ไอ้พวกนี้วะเนี่ย
You can't escape!
ฟันอุ้ยชน
In hell!
มัน หลบยากมากบอกเลย จะต้องแบบใช้ขวานเหวี่ยงตัวช่วยอะแบบ โน้มตัวช่วยอะเพื่อเลี้ยวซ้ายขวาให้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่ากดแค่ A กับ D แม่งชดช้าต้องเลื่อนเมาส์เอาขวานให้หลบด้วยสมมติว่าเราไปทางขวาก็ต้องเอาขวานไปทางขวามันจะเหวี่ยงน้ำหนักชนนะ พูดพูดไปชนโดนไฟด้วย โอเคถ้าเกิดชนอีกก็น่าจะตายอ่ะอืมสับ โอเค โอเคแม่งเวลามันจะปาไฟมันจะมีสีแดงๆบอก รู้เหลืองรู้เหลืองอุ้ยล้ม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  อะไรครับน้อง เมื่อไหร่มันจะสุดทางเนี่ยโอเคสุดแล้ว อุ้ยขวาน อุ้ยไม่ต้องเล็งเองด้วย อะไรครับหมดแรงยังหมดแรงยัง อืม อาผักลง
What you've done is wrong.
มึงคิดผิด อืม
You feast while all around you people starve.
แกฆ่าพวกเขา โอ้ยอยากอ่านภาษาอังกฤษออกว่ะอยากแปลภาษาอังกฤษได้ว่ะ
You and your warriors will learn to live like the rest of us.
อะไรวะเนี่ยพูดรัว โอ้โห
Or you will become food for crows.
แกขโมยอาหารมาจากพวกเรา
Child! You might as well ask me to pick up.
ดูแล้วพวกแม่งก็ยืนอยู่ข้างหลังนะแม่งไม่มาช่วย ฟันอะไรน้อง
We're Vikings. So that's a no. Valhalla.
วาฮาล่าชื่อใครวะวาฮาล่า อืมฟันแม่งเลย ภาค part นี้จะเป็น part แรกที่มีมีที่ไม่มีอีบาดามอีมานามอ่ะอีบาดาม เรียก
You're in charge now.
เอาฟังมันมาฟังเรามาคุยกัน ยังไงครับยังไงครับ
Join us.
ใส่ได้นะ
We are with you.
โอเคยอมจำนน ยอมถอย
They weren't much to look at,
ปองดองกันละ
but they were a start.
ตบมือ จะบอกนะว่าจบอะ โอ้โหขนาดเกมยังมีปองดองแล้วประเทศไทยครับไม่มีปองดองครับ ทุกคนก็คนไทยเหมือนกัน โอเคสำหรับ part นี้ก็ฝากแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ครับไปแล้วบ๊ายบายมาเจอกัน part ที่ หกเอ้ย part ที่เจ็ดเดี๋ยวไปเจอกัน part ที่เจ็ดเฟี้ยวกันเลยโอเคบ๊ายบาย